สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกับข้าวกันบ้างค่ะ เนื่องจากว่าเราทำอาหาร เอ่อ ทำขนมมาหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมากับของคาวกันบ้างค่ะ เมนูที่เราเลือกมาทำให้เพื่อนๆดูวันนี้นะคะ ก็คือหมูสับคั่วต้มยำค่ะ เป็นต้มยำที่มาในรูปแบบของแห้งนะคะ ไม่มีน้ำเลยสักหยดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบในการทำหมูสับคั่วต้มยำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะวัตถุดิบก็จะมีหมูสับค่ะ วันนี้เราใช้เป็นหมูสับนะ เพราะว่าตามชื่อเลยหมูสับคั่วต้มยำ เราใช้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นไก่สับก็ได้นะ หรือว่าพวกกุ้งสับอะไรก็แล้วแต่เลย ตะไคร้ค่ะ หนึ่งท่อน ใบมะกรูดประมาณ สิบ ใบได้นะคะ แล้วก็พริกแดงเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ข่าค่ะ เราหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะ ประมาณ สิบ กรัม กระเทียมจีนประมาณ สาม กลีบค่ะ แล้วก็หอมแดงวันนี้เราใช้ สอง หัวขนาดกลางๆนะคะ ต่อมาจะเป็นพริกเผา หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาว แล้วก็น้ำปลา อันนี้เพื่อนๆสามารถปรุงรสได้เองตามชอบเลยนะคะ เพราะว่าเราแต่ละคนเนี่ยชอบรสชาติที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราทราบวัตถุดิบแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะมาเตรียมเครื่องต่างๆกันก่อนนะ มันก็เหมือนกับการทำต้มยำปกติเลยนะคะ ใบมะกรูดเนี่ยเราจะเอาเขามาฉีกเอาตรงก้านตรงกลางออกนะคะ เพื่อที่ว่าเวลากินเนี่ยมันจะได้เคี้ยวได้นะคะ พอเราฉีกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะแบ่งมาประมาณ สามสี่ ใบนะคะ เพื่อมาซอยเป็นเส้นบางๆค่ะ เอาไว้สำหรับโรยหน้าแต่งนะคะ หรือว่าใครจะซอยทั้งหมดเลยก็ได้นะ จะเปลี่ยนจากใบมะกรูดฉีกเป็นใบมะกรูดซอยก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราขอซอยนิดหน่อยเอาไว้แต่งหน้าก็พอค่ะ ซอยเสร็จแล้วก็จะได้เส้นบางๆแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาซอยตะไคร้กันค่ะ ตะไคร้เนี่ยเราจะไม่เอาไปตำนะคะ เราจะเอามาซอยบางๆ ต้องบางมากๆเลยนะเพื่อนๆ เผื่อว่าใครที่ชอบรับประทานพวกเครื่องสมุนไพรแบบนี้เนี่ย เวลาที่เรากินโดนใน ในตัวหมูคั่วของเราเนี่ย เขาจะได้สามารถเคี้ยวได้นะคะ ถ้าหั่นใหญ่หั่นหนาเกินไปเนี่ยมันจะเคี้ยวลำบากค่ะ เราก็จะซอยบางๆประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพริกแดงค่ะ วันนี้เราไม่ได้อยากรับประทานแบบเผ็ดมาก เราก็เลยใส่แค่สามเม็ดก็พอค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยว่าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแค่ไหนนะคะ หรือว่าบางคนอยากให้มันมีความหอมมากเนี่ยสามารถใส่เป็นพริกแห้งด้วยก็ได้นะคะ วันนี้เราหั่นแฉลบแบบนี้ค่ะ เมื่อเราหั่นเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็จะมาตำเครื่องกันค่ะ การตำก็จะมีข่าค่ะ เราจะเริ่มตำจากข่าก่อนนะ เพราะว่าข่าเนี่ยมันละเอียดยากที่สุดเลย เพราะว่ามันค่อนข้างมีความแข็งนิดนึงนะคะ เราก็ใส่ข่าลงไปแล้วก็ตำเลยค่ะ ตำให้เขาพอแหลกนิดหน่อยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียมลงไปนะคะ ตัวหอมแดงเนี่ยถ้าเราใส่ลงไปทั้งลูกก็จะตำยากใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เอาเขามาหั่นเล็กน้อย กระเทียมก็ได้นะ กระเทียมก็หั่นด้วยได้ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้หั่น เพราะว่ามันไม่ได้ตำลำบากมากนะคะ เราก็จะตำให้เครื่องทั้งหมดเนี่ยเขาละเอียดแบบหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดเป็นเนื้อเนียนๆเลยขนาดนั้นมันก็จะเกินไปนะ เราก็ตำให้เขาพอละเอียดแบบหยาบๆแบบเนี้ย เอา เอาตามในคลิปได้เลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว เราก็จะไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ โดยใช้ไฟปานกลาง แล้วก็ใส่น้ำมันนิดเดียวก็พอนะคะเพื่อนๆ ถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ย เดี๋ยวตอนที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยนะ มันจะคายน้ำมันออกมาเยอะ แล้วก็จะทำให้เลี่ยน แล้วก็ดูไม่น่ารับประทานนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เครื่องที่เราตำไปเมื่อสักครู่ลงไปนะคะ แล้วก็เราจะแบ่งตะไคร้ที่เราซอยไว้เนี่ยมาประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปผัดด้วยเพื่อให้น้ำมันของตะไคร้เนี่ยเขาออกมา จะทำให้เครื่องของเราเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ เราก็ผัดไปเลยค่ะ ผัดด้วยไฟปานกลางเนี่ยแหละค่ะ ผัดจนกว่าเครื่องทั้งหมดเนี่ยจะส่งกลิ่นหอมๆนะคะ ระวังอย่าใช้ไฟแรง ไม่งั้นเดี๋ยวพอกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยไหม้แล้วมันจะขม มีรสขม มีกลิ่นไหม้ มันจะไม่อร่อยนะคะ ผัดมาสักพักหนึ่งนะคะ เครื่องของเราเนี่ยก็เริ่มหอมมากๆเลย ยิ่งกลิ่นตะไคร้นะยิ่งหอมเลยค่ะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ หลังจากใส่หมูสับลงไปแล้วนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าหมูสับของเราเนี่ยจะสุกนะคะ อย่างที่บอกนะว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นไก่สับกุ้งสับอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะ แล้วก็หมูสับที่เราใช้เนี่ยอยากให้ติดมันเล็กน้อยนะคะ อย่าให้มันเยอะเกินไปมันก็จะเลี่ยน ให้ติดมันนิดนึงก็พอนะคะ พอแบบว่าเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยแล้วมันแบบมันไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะคะ ผัดมาสักพักเขาก็จะเริ่มสุกแบบนี้ อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าเขายังคายน้ำออกมาค่ะ เราจะผัดต่อไปเรื่อยๆเลยจนเขาแห้งแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเขาค่อนข้างแห้งมากๆแล้วนะคะ ก็ตามชื่อมันคือหมูสับคั่วต้มยำนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าคั่วเนี่ยก็คืออยากให้คั่วแห้งๆเลย เหมือนพวกคั่วกลิ้งอะไรแบบนี้นะคะ พอเราคั่วจนหมูของเราเนี่ยแห้งดีแล้วนะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกเผาลงไปค่ะ พริกเผาที่เราใช้วันนี้ก็จะใช้เป็นส่วนที่เป็นเนื้อนะ ใส่น้ำมันไม่ไม่ได้เน้นน้ำมันพริกเผาสักเท่าไหร่นะคะ ก็ใส่พริกเผาลงไปแล้วก็ผัดเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้ปรุงน้ำตาลเพิ่มนะ เพราะว่าพริกเผาแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีความหวานอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่ายี่ห้อนี้หวานมาก ยี่ห้อนั้นหวานน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ชิมก่อนนะที่จะปรุง เพื่อที่ว่าถ้ามันไม่หวานเนี่ยจะสามารถใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะ พริกเผาเขาจะมีรสชาติหวานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องชิมก่อนค่ะ ผัดจนพริกเผาเข้ากันดีกับเนื้อหมูของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสชาติเลยค่ะ โดยเราจะใส่เป็นน้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวยังไม่ใส่นะ เราจะใส่ทีหลังค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ผัดค่ะ อย่างที่บอกว่าไม่ได้กำหนดอัตราส่วนของเครื่องปรุงรส เพราะฉะนั้นชิมนะคะ การชิมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย ถ้าเราไม่ชิมแล้วเราปรุงไปเลยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะ มันจะไม่ได้รสชาติที่ถูกใจ แล้วก็อาจจะเป็นรสชาติที่จัดเกินไป ทำให้รับประทานไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น การชิมเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะ เราก็ผัดค่ะ ผัดให้น้ำปลาเนี่ยเขาเข้ากันดีกับเนื้อหมูนะ แล้วก็ชิมรสชาติ ถ้ามันถูกใจแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ตัวตะไคร้ซอยที่เหลือนะคะ พริกซอยแล้วก็ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ผัดจนกว่าใบมะกรูดของเราเนี่ยเขาจะมีสีที่ เข้มขึ้นนะคะ ก็คือผัดจนเขาเข้ากัน แล้วก็เริ่มสุกเริ่มหอมนะคะ ตอนนี้เราก็ผัดจนใบมะกรูดเนี่ยมันหอมดีแล้วนะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พอปิดไฟแล้วนะคะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปค่ะ อย่างวันนี้เราชอบรสชาติที่ค่อนข้างเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่มะนาวลงไปเกือบจะหนึ่งลูกเลยประมาณสามซีกนะคะ สาม สามชิ้นอะ เราก็บีบลงไปเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็แล้วแต่ค่ะ หลังจากบีบมะนาวลงไปแล้วนะคะ เราก็ผัดให้มะนาวเนี่ยเขาเข้ากันดีกับพวก หมูสับคั่วของเรานะคะ พอเราผัดจนเขาแทรกซึมเข้ากันดีแล้ว เราก็สามารถนำเขามาจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเสิร์ฟเนี่ยเราก็จะโรยหน้าด้วยใบมะกรูดซอยที่เราซอยไว้ตอนแรกลงไปนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วก็สามารถนำไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสับคั่วต้มยำของเราในวันนี้นะคะ เป็นต้มยำที่มาในรูปแบบแห้งอย่างที่บอกว่าไม่มีน้ำเลยสักหยดนะคะ ก็ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ มีรสชาติที่ค่อนข้างจัดจ้าน ถ้าหากว่าใครชอบเมนูนี้ก็ลองนำไปทำรับประทานดูนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิปนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ